สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ทุกคนที่กำลังชมคลิปนี้นะครับ ปู่สนชัยหรืออาจารย์สนชัยอยากจะอธิบายนะครับในเรื่องราวของการที่เราได้มีโอกาสนะครับ บอกหลายๆท่านหลายๆคนที่มา แล้วก็นอกจากนั้น FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นกะว่าปู่คือเงียบไปแท้ คือบ่เว้าบ่หยังแน่ ฉันก็เห็นคลิปคนอื่นมาเว้าแนวนั้นแนวนี้เรื่อง วันนี้จะขออนุญาตเอ่ยถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปู่สนชัยก็จะขอพูดเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็บอสโจด้วย สอนุชด้วย วันนั้นนะครับ แล้วก็มี FC ทักทายกันเข้ามานะครับ FC ทักทายกันเข้ามาเยอะมาก เห็นคลิปคลิปหนึ่งว่างั้น คลิปที่ฉันดูวางสันว่าเพิ่นบอกว่าฉันดูแล้วฉันก็รู้จักอยู่ว่าเป็นจังไดมาจังไดที่ว่านะครับ อันนี้ก็มันเป็นคลิปที่เขาส่งมาให้เนาะนะครับ เป็นคลิปที่เขาส่งมาให้อาจารย์สนชัยก็เลยเปิดดูนะ
พระอาจารย์ดัง
นี่
ในแถบจังหวัดบุรีรัมย์ได้ออกมาทำนายเปิดตำราทำนายดวงน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เพิ่นบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งบ่แม่นแม่ฮันนี่มาเกิด แต่น้องอุ๋งอิ๋งคือคนคนนี้ ท่านพระอาจารย์นะคะ ท่านจำวัดอยู่ที่วัดดังแห่งหนึ่งอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ท่านได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลกับช่องยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของน้องอุ๋งอิ๋ง ท่านบอกว่าท่านได้เปิดตำราโหราศาสตร์ดูแล้ว น้องอุ๋งอิ๋งไม่ใช่แม่ฮันนี่มาเกิด ท่านเคยโทรหาซอนุชและบอกกับซอนุชว่า เด็กคนนี้เนี่ยต้องการผู้สนับสนุน เด็กคนนี้เป็นคนที่มีบุญวาสนาเยอะ และจะเป็นสาวน้อยเพชร
นะ นะครับ อันนี้ก็เรื่องของเดี๋ยวอาจารย์สนชัยหรือปู่สนชัยจะฟังให้จบแล้วฟังพ่อข่าวๆนะครับ เรื่องราวต่างๆนี่ก็คืออาจารย์สนชัยไม่ได้เป็นคนวิเศษวิโสไม่ได้เก่งไม่ได้อะไร หรือปู่สนชัยไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรนะครับ แต่ปู่สนชัยสามารถที่จะไม่ต้องไปดูอะไร เพราะว่าเรามีตัวตนของเราอยู่ในตัวตนของเรา เรารู้สามารถรู้ว่าการข้างหน้าหรือเบื้องหลังที่ผ่านมาอาจารย์สนชัยหรือปู่สนชัยเนี่ย ได้บอกหลายสิ่งหลายอย่างกับคนที่มา แม้ตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งเริ่มเข้ามา แม้แต่บอสโจพาอุ๋งอิ๋งเข้ามาหาปู่ตอนแรกนะครับ คลิปนี้ห้าม FC ทุกคนดราม่าเพราะว่ามันมีFC ว่ามาโหนมาเกาะกระแส มาโน่นนี่นั่นคอมเมนต์อาจารย์สนชัยหรือปู่สนชัยในอันแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าอะไร เธอไม่รู้จักที่มาเธอไม่รู้จักอะไรแล้วทำไมเธอมาเม้นแบบเสียหายหายว่า อาจารย์สนชัยเนี่ยมาเกาะกระแสเขาอีกแล้วแล้วก็ไปหันไปนี่ไปเกาะวงนั่นไปเกาะวงนี้อีกแล้วเนี่ยจริงๆแล้วที่อาจารย์สนชัยเงียบไป ไม่ใช่ว่าอาจารย์สนชัยจะมาแคร์กับเรื่องที่เป็นคอมเมนต์ดราม่าอะไรก็แล้วแต่คอมเมนต์ที่บอกนะครับ 100% 100 คนจะมีสัก 7% ที่เม่นเข้ามาแล้วก็พยายามกีดกันกีดกันปู่ออกไปปู่บ่ต้องมายุ่งกีดกันอันนี้กีดกันอันนี้ออกไป ความรู้สึกที่เรามีให้ความรู้สึกที่เรามีให้วงที่เราอยู่ร่วมกันมาเราไม่เคยที่จะไปเกาะกระแสไอ้เรื่องยูทูบเบอร์ยูอะไรก็แล้วแต่ปู่สนชัยไม่เคยเรียกร้องไม่เคยอะไรเลยแล้วก็ไม่เคยที่บอกว่าจะไปทำข่าวนู่นนี่นั่นอันนั้นมันไม่ใช่หน้าที่นะอันนั้นมันไม่ใช่หน้าที่ปู่หน้าที่ปู่ก็คือเดินสายบุญเติมพลังบุญเพื่อที่จะเอาเข้ามากองไว้ให้เป็นบารมีของเราแล้วลูกหลานทุกคนก็มาขอพลังบารมีมาขอจากเราขอไปมันก็หมดไปดันพลังให้คนนั้นคนนี้มีบารมีมันหมดไปเราก็ต้องไปหามาเติมอันนี้คือหน้าที่ของปู่ที่ให้ไปทำจะให้ไปวิ่งตามยูทูบเบอร์ไปอันนั้นไม่ได้ไปเกาะกระแสหรือไปอะไรเนี่ยนานๆทีนะครับนานๆทีวกเข้ามาตรงนี้นะครับวกเข้ามาตอนที่ท่านบอกว่าอุ๋งอิ๋งไม่ใช่นางฟ้าไม่ใช่เทพธิดาไม่ใช่อะไรเนี่ยอันนี้ปู่ก็จะบอกเลยว่าอาจารย์สนชัยก็จะบอกเลยว่าเคยบอกทุกคนเคยบอกแม่ของอุ๋งอิ๋งเคยบอกอุ๋งอิ๋งเคยบอกบอสโจต่อหน้าสอนุชบอกเลยว่าเขาไม่ใช่คนพิเศษเขาไม่ใช่อะไรหรอกเพียงตั้งแต่เราทำดีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ถ้าไปบอกว่าเขาจะเป็นเทพจุติมาเนี่ยคือในช่วงนี้ไม่อยากให้ทุกคนว่าเขาเป็นเทพธิดาเป็นอะไรเพราะว่าบางทีถ้าเรายัดเยียดตรงนี้เข้าไป ตัวของเขาเองอุ๋งอิ๋งของอุ๋งอิ๋งเนี่ย มันจะทำให้จิต ระหว่างจิตเทพกับจิตมนุษย์ ทุกคนเชื่อว่า มีเทพหมดเลย อาจารย์สนชัยบอกได้เลยว่าทุกคนมีเทพประจำตัวหมดไม่งั้นเราก็ลงมาเกิดไม่ได้ เราลงมาเกิดเพราะเทพพาเราลงมาเกิด นะ เราลงมาเกิดเพราะเทพพาเราลงมาเกิดเทพของเรานั้นจะดี หรือจะมีบารมีหรือจะไม่มี เราก็ต้องสร้างบารมีบุญให้กับตัวเรานี่แหละ สมมุติว่าเอาอุ๋งอิ๋ง เนี่ยเขาทำดีมาแล้วเขาก็ต้องเอาบารมีไปสร้างบารมีให้กับเทพเทพที่ประจำตัวเราตัวรักษาของอุ๋งอิ๋งเองนะ เขาก็จะคอยดูแลเพราะพลังบุญเขามี พลังบุญมีบารมีเทพเขาก็ช่วย เพราะเราทำดีทำไมถึง เขาถึงดัง ฟังนะตอนนี้ทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ เพราะหนึ่ง เนี่ย คืออาจารย์สนชัยนี่ไม่ได้เก่งอะไร อาจารย์สนชัยบอกว่า เกณฑ์ชะตาของอุ๋งอิ๋ง มาทีแรกก็มาขอบอสโจพาเข้ามาหาอาจารย์สนชัยพาเข้ามา แล้วอาจารย์สนชัยก็บอกว่า มันเร็วมาก กับการเกิดการดังชุดแรก มันเร็วมาก อาจารย์สนชัยดูแล้วว่า ต้องให้อุ๋งอิ๋ง นำผ้าไตร9ชุดสังฆทาน9ชุด ไปถวาย เพื่อที่จะรองรับเอาบารมีไม่งั้นไม่ได้ เมื่อดังเปี้ยงจริงๆมันจะเกิดเหมือนแบบฮันนี่ศรีอีสาน ฮันนี่ศรีอีสานเนี่ย เขาดังไม่รู้ตัวเหมือนกัน แต่เขาก็เจออุบัติเหตุ โดยที่รักษาไม่ได้ก็อย่าลืมนะ มันเป็นของคู่กัน มันเป็นของคู่กันถ้าเรารู้เรารีบทำรีบแก้ส่งบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรส่งบุญให้กับสัมภเวสีที่เกาะกุมเราอยู่ ปู่สนชัยก็เลย สั่งให้ อุ๋งอิ๋งกับบอสโจกับทีมงานที่จะไปเล่นแถวนั้น ให้ไปทำบุญ ที่วัดหลวงปู่หมุนบันจาน ปู่สนชัยก็ไปผู้ใดผู้ใดก็ไปหมด วันนั้นนั่นแหละการเปิดบุญครั้งแรกครั้งยิ่งใหญ่ที่ปู่สนชัย ทักให้รีบไปทำ นะ คนจะได้รักคนจะได้ เห็นเราไปเปิดบุญนั่นแหละบุญใหญ่ นี่ แล้วก็กลับมาก็มาที่ศาลฮันนี่ ก็มาสื่อ คนก็มืดฟ้ามัวดินวันนั้นที่ไป ปู่จึงแยกแยะ วันนั้นปู่จึงแยกแยะ ให้ อุ๋งอิ๋ง บอสโจ ปู่สนชัยจับลูกปิงปองเพื่อที่จะแยกสิ่งนี้ออกก่อน แยกสิ่งนี้ออกก่อนว่า ถูกก็เป็นบุญวาสนาไม่ถูกก็เป็นบุญวาสนาเพื่อทุกคนที่มาไม่เสียขวัญกำลังใจวันนั้น ปู่สนชัยก็เลย แยกแยะให้ทำอย่างนี้อย่างนี้ไป ตอนนี้จะมาสรุปล่าสุด อันนี้คือเรื่องบุญนะ มาสรุปล่าสุด บอสโจก็ส่งเพลงอันนี้มาส่งอันนั้นอันนี้มาบอกว่าปู่จะเอาผลงานเพลงนี้ จะโน่นนี่นั่นอันนี้ปู่รู้หมดเลยที่เขาสื่อสารมา รู้หมด แต่วันปิดวง ปู่บอกคำเดียว หลังจากที่ ปู่ทำพิธีอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยอัญเชิญทุกสิ่งสรรพเรียบร้อยไม่ให้ลูกหลานในวงเป็นบาปเป็นกรรมต่อกันที่มาอยู่ร่วมกัน ผิดอะไรก็ขอขมาวันนั้นที่ปู่ไปทำแล้วคำล่าสุดสุดท้ายในวันนั้น ที่ปู่บอก ที่อุ๋งอิงเข้ามาด้านหน้า บอสโจเข้ามาสอนนุชเข้ามาแม่สุภาพเข้ามา ดูในคลิปก็ได้ แล้วก็จะมีเรื่องคนอื่นคนอื่นนั้นไม่เกี่ยวเลยคนอื่นนั้น จะเป็นแม่นมจะเป็นใครก็แล้วแต่ไม่เกี่ยว ปู่จะขอพูดกับอุ๋งอิงกับโจกับอะไรเพื่อให้ระวัง เพื่อให้ป้องกัน เพื่อให้ดัน บุญวาสนาของเขาอย่าให้ตกต่ำ บอกอะไรรู้ไหม ปู่บอกว่า นับตั้งแต่ เลิกจากการ พูดคุยกันวันนี้มีเวลาพรุ่งนี้ให้รีบไปทำบุญอีก9วัด9แล้วนะเนี่ยให้ไปทำบุญ9วัดเพราะอุ๋งอิง เขามากับสายนี้ไอ้ที่เป็นพระอาจารย์ท่านพูดมาใช่ แต่อาจารย์สมชัยพูดไปก่อนแล้ว เพราะท่านก็ดูเหมือนกันว่าทุกอย่าง ขาดบุญไม่ได้ นะทุกอย่างขาดบุญไม่ได้ ปู่สนชัยอยากจะพูดหลายเรื่องแต่ FC บอกว่ามาเกาะกระแสมาโน่นมานี่ โอกาสของปู่สนชัยที่จะพูดเนี่ยมันก็เลยไม่อยากจะพูดเพราะว่าปู่สนชัยนั้นรู้ แล้วก็ช่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้าชูไม่ว่าจะเป็นช่อง พ่อใหญ่ คำผานหรือช่องต่างๆที่นะ ถามว่า ปู่สนชัยไปดูไหมปู่สนชัยแอบดู เวลาว่างก็ของน้าชูแล้วก็พ่อใหญ่คำผาน แล้วก็ช่องอื่นๆที่ ปู่ไม่ได้ดูเขาก็ก๊อปมาให้ดูอันนี้ก็มี พูดเรื่องนั้นนี่เขาก็ก๊อปมาให้ดูปู่สนชัยก็พูดได้แค่นั้น ดูได้แค่นั้นแต่เราพูดไม่ได้ ต่อไปนี้ มีอะไรเนี่ย ถามได้เลย ปู่สนชัยจะพูด และปู่สนชัยจะดู ให้อาจารย์สนชัยได้ดู ว่า มีอะไร คอมเมนต์อะไร ของใครเม้นต์มาแบบไหนแบบไหน FC ของอาจารย์สนชัยหรือปู่สนชัยช่องตามฮอยอารยธรรมเนี่ยมีเยอะเหมือนกัน แต่จะพูดในเรื่องสร้างสรรค์ ไม่ให้พูดไม่ได้พูดในเรื่องแตกแยก เรื่องราวของจะเป็น วงพี่วงน้องกันก็แล้วแต่ โตแล้ว แยกแยะ ทุกสิ่งอย่าง เราไม่เอากิเลสรู้จักจิ้งหรีดไหมเอาลงไปใส่คู่ถังแล้วไปปล่อยให้กัดกันไม่เอา ผู้ลางคนปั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 นเสียวกิเลสไปกัดกันเนี่ยไปต่อก้นไปต่อนั่นไปต่อนี่อันนี้คือเขาเรียกว่าสัตว์ เขาเรียกว่าสัตว์นะไม่ใช่คนนะสัตว์ก็คือจิ้งหรีด ไม่ได้สัตว์ว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานนะเป็นจิ้งหรีดเป็นสัตว์ความคิดที่จะเอานี่ไปลงใส่เขาเรียกคำพูดก็คือสัตว์ ที่เอาจิ้งหรีดนี่ไปปั่นแล้วให้มันกัดกันเอากัดกันตัวใดแพ้ตัวใดชนะ เฮ็ดไปทำไมล่ะ จะกัดไปทำไม อยู่บนโลกนี้เขามีหน้าที่หากิน สาวน้อยเพชรบ้านแพงโจเขาเก่าตัวรอดแล้ว ทุกสิ่งอย่างเขาปล่อยวางหมดแล้วเขาไม่ได้สนใจที่จะมาย้อนหลังเขาไปด้านหน้า เขาเดินหน้าความคิดของเขาเดินหน้า มีตั้งแต่ FC ที่จะมาปั่นกลัวเขาจะมาแย่งกลัวเขาจะมาอันนั้นอันนี้ <coughs> ในช่วงเข้าพรรษา ปู่สนชัยขอ ทุกอย่างให้เราเอาความดีไปเทให้กัน มีอะไรแบ่งปันกัน คนจะอดตายคนไม่มีข้าวจะกินมาขอเนี่ย สังญาเพิ่งยังตักข้าวให้เขามาขอเราเอาไปกินคนข้างบ้าน นี่แหละคือการแบ่งปันน้ำใจเราจะได้มีเพื่อน มีพวกไม่มีความจงเกลียดจงชังอยู่เฉพาะกลุ่มของตัวคนเดียว นะ จงเกลียดจงชังไม่มีเข้าไปใกล้นั่นแหละเขาเรียกว่า ไม่ดี ปู่สนชัยฝากคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน แล้วก็เรื่องที่จะไปให้อุ๋งอิงไปทำบุญนี่แหละรอบสองนี่ให้ไปหลังพักวงรีบไปรีบไปเพราะว่าชุดใหม่จะออกมา แล้วก็ถามบอสโจได้เลยว่าปู่ว่ายังไงถามนุชได้เลยถามแม่สุภาพถามแม่หน่อยของอุ๋งอิงได้เลยว่าปู่ทักทายว่ายังไงในอนาคตต่อไปของอุ๋งอิงจากนี้เป็นต้นไป หลังจากไปทำบุญเสร็จ นะ ให้ทุกคนเข้าใจ แล้วก็ฟังคลิปนี้ให้เข้าใจ เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมาเล่ากันต่อ ขอให้ทุกท่านทุกคน FC บุญนำพาวาสนาให้สูงส่งเข้าพรรษานี้ก็จิตใจก็ให้สูงส่งกันทุกคน โอเคเนาะสวัสดี สวัสดีครับ